สวัสดีเพื่อนๆชาว AB ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Arena Breakout เกมมือถือที่สมจริงที่สุดในตอนนี้นะครับ วันนี้ลุงน้อยจะพาไปฟาร์มด่านนอตติกยุทธวิธีกันนะครับ เราจะไปเปิดเซฟห้องขายตั๋ว cable car กันนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังคิดจะลองไปเปิดเซฟนะครับ มาดูกันว่าจะดีหรือไม่จะคุ้มค่าไหม เราไปรับชมกันครับ มีเงินอยู่600,000 กว่า 690,000นะจัดไปครับ150,000ครับ อันนี้ปืนได้ฟรีนะ เรามาแต่ง M4 กัน M4 ท้ายนี้ไป ดีกว่านี้ เพราะว่ามันพับเก็บได้นะ ท้ายนี้พับเก็บได้ปอกลดแสง ไม่เอาอันนี้แพงไป นะปืนฟรี ใส่ดีๆหน่อย แหม นี่ครับลดแสง ประมาณนี้แหละครับ ไปกันดีกว่าไม่รู้มีใครดูทันบ้างฮะ เงินเหลืออยู่500,000 กว่านะ เราจะไปเปิดด่าน นอตติกกันนะครับ ที่ขายตั๋ว cable car ไปทางซ้ายฮะเกิดตรงนี้ ข้างหน้านี้จะมีคนนะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะต้องระวังนะ ตรงนี้จะมีคนเกิดนะแล้วก็ในป่าเมื่อกี้ทางขวานะฮะ ค่อยๆไปฮะ เช็ค ให้ดีเข้าไปมีคนหรือเปล่า เผื่อมีคนดักเราอยู่นะถ้าไม่มีก็ตัดภาพไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีสไนอยู่ด้วยนะ คนที่ไม่รู้นะ ผมโดนมาหลายรอบแล้ว ก่อนจะเข้าไปเช็คให้ดีครับ กินยา เผื่อโดนยิงนะ อันนี้เราจะเข้าข้างล่างเลย เราจะไม่ขึ้นข้างบนนะ ผมเดาว่ามีคนมาแล้วนะ เพราะว่ามันเงียบนะไม่มีบอทเลย เราสังเกตได้นะครับ นะ มีเสียงบางอย่างข้างในฮะ อะไรวะ คนแน่ๆคนหรือบอทเนี่ย เขารออยู่ ไปครับ ค่อยๆเดินมา เฮ้ย ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ทำไรวะ ทำไรฮะ ไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่านะรู้มาตัวเดียวหรือเปล่า หลบก่อนนะเติมกระสุน เฮ้ย มนุษย์เอ้ยเจ้ามนุษย์ เปิดเซฟดีกว่า ถ้าไม่มี มีอะไรบ้างดูดิ ล็อกแท็กก่อนเลย นะครับเปิดเซฟ ไปครับดูเซฟกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่า15ดอก รวมเงินแล้วจะคุ้มค่าไหมนี่ดอกแรกนะ เรามาดูว่าหมายถึงว่าทั้งห้องด้วยนะฮะ ของภายในห้องด้วย รวมๆแล้วจะได้เท่าไหร่ ถ้าเจอของดีเราก็เก็บของม่วงนะ น่ะมีคนมาแล้วนะ ตัวนั้นเปิดไว้ เขาน่าจะเปิดเซฟแล้วไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวเรา ออกเลยดีกว่า ค่อยๆออกเช็คให้ดีนะตรงนี้ก็จะมีสไนดักเหมือนกันนะ ระวังเผื่อมีคนเดินสวนมาครับเขากำลังจะเข้าที่นี่เหมือนกันอ๋อ มาฮะ ดอกแรก ฆ่าได้คนหนึ่ง จริงก็ไม่ได้อยากฆ่านะแต่ว่าจำเป็นนะ ถ้าไม่ฆ่าเขาเขาฆ่าเราแน่นอน เราไปดูกันเนี่ยเงินเหลืออยู่500,000นะ ของก็จะประมาณนี้นี่ ดอกแรก ขายอะไร 17,000เดี๋ยวก็รวมๆแล้วเดี๋ยวจะรวมทีละ5ดอกแล้วนะครับแล้วให้ดูว่าขายของได้เท่าไหร่นะฮะ ทีละ5ดอกแล้วรวมเงินทีเดียว ไปดูดอกที่2กันดีกว่า รอบนี้สุ่มไปได้4คนนะฮะ ครบตี้ ใครยังชั่วนะเกิดที่เดิมไปฮะ ทางซ้ายเก็บบัญคา ขอกำลังเสริมหน่อย ระวังอะเนี่ยฮะอย่างที่บอกตรงนี้ป่าตรงนี้ มีคนเกิดฮะต้องระวัง เดินเลยฮะมีเพื่อนอยู่เยอะเนี่ยคอยมองเฮ้ยโดนยิง เฮ้ยใครยิงวะ เพื่อนปะวะเฮ้ยไม่ใช่ใช่อะ เพราะว่ามันขึ้นสีแดงนะที่ตัวเรา นะโอ้ย เหนื่อย น้ำทันไหมเนี่ย เฮ้ย เขาเห็นผมอะ ไงวะ ไงวะเอ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยโอ้โห ตาย เฮ้ย ลูกหมด เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ไวมาก ดูไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวเราไปดู ภาพช้ากันอีกทีเดียวนะครับ เฮ้ย The Matrix โอ้โหตัวนี้เขายิงเราไม่โดนฮะโอ้โชคดีจริงๆนะเขายิงเราไม่โดนเลย โชคดีอยู่ก็ไปกันต่อครับ หาศพ ศพไปไหนวะ เอาอยู่นี่ นี่ แล้วเรายิงนะ นี่ต้องแท็กก่อน โอ้สี่เลยเหรอ ไม่มีอะไรเลย ไปไหนวะลิกหายไปไหนวะปืนหายด้วย เรื่องขโมย อีกแล้ว น่าเบื่อ เติมลูกนานไปหน่อย ไปฮะต่อฮะ ตรงนี้ ระวัง ชอบมีคนนะ ตรงนี้นะเช็คให้ดี เฮ้ยอะไรวะ ขึ้น ก่อน นะ เปิดเซฟกัน ไปไวๆเลยไม่มีอะไร สำหรับมือใหม่นะ บางคนก็แยกไม่ออกนะระหว่างคนกับบอท ก็ดูที่ท่าทางการเดินนะมันไม่เหมือนกันนะ แล้วคนบางทีก็ใส่หมวกไม่เหมือนบอทด้วยนะ คนจะตัวสีเข้มกว่านะครับ ของดีอยู่นะ เกมนี้ ดอกนี้ดีอยู่ เฮ้ยได้เซฟฟรีอีก เสียก็ดีนะตรงนี้ชอบมีคนขึ้นมาแอบนะ ระวังด้วยเผื่อโดนดัก เนี่ยเช็คให้ดี ดูเซฟกัน ซีดี <laughs> ดูดีวีดีแทนนะ โอ้ย ไปฮะ ตัดจบเลย ออกเลยดีกว่า ได้ครับ ดูดอกที่3กัน ฆ่าไป หนึ่งศพ มาต่อเกิดตรงนี้โอ้โหไกลเลยก็ต้องไปฮะภารกิจเรา อ้อมไปฮะ ไกลเลย ยาววิ่งยาวตัดไปเลยฮะ ที่เดิมครับ เช็ค วนมา ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอเลยนะ อย่างที่บอกฮะตรงนี้มีคนเกิดนะฮะ ผมเคย เกิดตรงนี้เหมือนกันนะ ไอ้ข้างบนเนี่ยทางขวาเนี่ยครับ ผมเกิดแล้วผมก็เดินลงมาเนี่ยฮะตรงรถตรงนี้เลยเพราะผมรู้คิดว่าตรงนี้จะมีคนเดินมาหรือเปล่านะมันรอ แล้วปรากฏว่ามีคนตี้เดินมายิงตายยกตี้เลยฮะเนี่ยหน้ารถตรงนี้ ต้องระวังให้ดีนะครับต้องเช็ค อย่าเพิ่งรีบเดินนะ แต่ถ้าเรามั่นใจเราก็วิ่งไปได้นะครับ เนี่ยฮะเช็คให้ดีฮะตรงนี้ เฮ้ยใครมา โอ้โหคนแน่นอน ไปฮะไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่าฮะ หาที่หลบก่อนเติมดูครั้งนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเช็คนะ เช็คนะค่อยๆเช็คนะเผื่อเขามีเพื่อนรอแอบอยู่นะดักเราอยู่นะ แบบเรารีบไปเก็บศพอะไรเงี้ย ดักรออยู่นะขึ้นไปเช็คข้างบนนะ วิ่งเป็นพักๆนะอย่าวิ่งตลอดนะเขาได้ยินเสียง ครับ ลงเช็คหมดแล้ว ตกใจเหมือนว่าคน บางทีเราก็เข้าใจผิดกันได้นะ คนปะเนี่ย เหมือนคนเลยเว้ย เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย โอ้ยตกใจ ตกใจหมดเลยบอท เวนเอ้ยไป คนหรือบอทวะเนี่ย นะเปิดเซฟครับ ไปดูกันว่าเราจะได้ของแดงไหม นี่ได้อยู่ของทอง แบบนี้ 20,000 นะ ดอกนี้ดีฮะดอกที่3นะฮะ รีบฟาร์มรีบไปดีกว่านะครับ 20,000 นะ ไปดูเซฟฟรีดีกว่ามีคนเปิดยัง ไม่มีไป มาหัว เช็คเรียบร้อยแล้วก็เปิดเซฟ ซีดีไม่มีเงินทั้งนั้นแหละไม่มีหรอก ไปฮะกลับนะครับ ตัดออกเลย เยี่ยม นะฮะ ดอกที่4ฮะไปฮะ ต่อเลย ต่อเนื่องต่อทางนี้ฮะ มาทางทิศตะวันตกเอ้ยทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะ ตรงนี้มีคนเกิดนะระวังนะข้างบนนี้ ต้องระวังค่อยๆเช็คดีๆค่อยๆไปครับอย่าส่งเสียงดัง ถ้าวิ่งมันก็จะเสียงดังนะ ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้เป็นจุดที่มีคนชอบมานอนดักนะต้องระวังนะ
Understood.
สำหรับมือใหม่ที่เดินมา ไม่รู้ทิศรู้ทางนะครับ เดินช้าๆค่อยๆมองดีๆก่อน เพราะว่า ป่านอตติกมันค่อนข้างจะมองยากนะ เขาก็มองไม่เห็นเราเช่นกันนะครับ เฮ้ยมีเสียงเนี่ย คนนะเนี่ย เฮ้ยเลยโอ้โหสาดไม่ค่อยได้นะสเปรย์ปืนมันถีบนะ ไม่เหมือนจริง เรายังเล่นไม่เก่งนะครับ เติมลูกกัน เขาจะโถมเข้ามาไหมเนี่ย เขาเห็นเราแล้ว เจ็บขาแล้วขาเจ็บ ลงมาแล้วหนึ่งซ้าย ลงไป สองยังเหลืออยู่ เหลือป่าวะ เนี่ยจะบอดนะฮะสังเกตนะบอดจะยืนนิ่งๆนะ สังเกตมันจะเดินแบบ ทื่อๆอ่ะ เนี่ยคนจะเดินวิ่งเงี้ยนะฮะ จะผิวอ่ะ นี่ถ้าเป็นคนเราตายไปแล้วนะเดินแบบนี้ นี่โชคดีเป็นบอทในภาพ เซฟมันเช็คให้ดีก่อน มันเข้าไปเผื่อมีคน ดักเราอยู่นะ ไหนดูเซฟกัน จะได้สร้อยคอมานะรอบนี้ เฮ้ย โอ้ยอะไรโอ้ย มีราคาอยู่ พอได้ครับรวมๆกัน แต่ผมว่าน่าจะกำไรอะ นี่ ดอกที่4ละ ถึงแสนยัง เดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวนะ5ดอกมาดูดอกที่5เดี๋ยว5ไป2รอบนี้ ดูดอกที่5ครับ ไปกันต่อเกิดในหมู่บ้านทางทิศเหนือนะ อย่างที่บอกครับออกทางนี้ครับทางซ้าย เราจะไป cable car นะเราไม่ไปทิศใต้แล้วนะ อยู่เลยดีกว่าตรงนี้ด้วยครับเนี่ย บ้านข้างบนนี้ชอบมีคนเกิดนะ ไอ้บ้านบนเนินเขาอะครับต้องระวังนี่ตรงนี้ก็จะมี คนเกิดเช่นกันต้องระวังอุ๊ยโดนแล้วมะเนี่ย โดนเลยวะ เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเฮ้ยคนไหมเนี่ย บอทนะ มีเสียงปืนนะครับตรงนั้น มีคนเกิดเหมือนกันนะครับ ไปไหนละ เอ้ยสองเอ้ยเดินไปละสองคนนะ ไม่รู้ดูทันกันหรือเปล่า ไปฮะ เพื่อนล่าครับเพื่อนล่าเลยโอ้โหเพื่อนเราไว้คุ้มกันเฉยๆนะเราไม่ได้มาล่าครับเรามาคุ้มกันเพื่อนครับ ตามเขาไป นี่ไง หนึ่งคนสองคน เท่าที่เห็นโอ้ยเผยยิงปืนลั่นปืนลั่นเพื่อนขอโทษขอโทษ เขารู้แล้วว่าเราอยู่นี่ตามเขามา เขาน่าจะดักรอแล้วนี่เห็นเพื่อนย่องแล้วเพื่อนไม่วิ่งแล้ว อยู่ในรถปะวะ ผมว่าจะอยู่ในรถมั้ง เพื่อน เช็คก่อนเลยระเบิด เอาไปอยากบ้าก็หายเหรอเอาไป อ้าวไม่ใช่เอาเพื่อนเจอไปครับ เพื่อนเจอแล้ว ไม่มีจริงๆเหรอวะไม่มีก็ไม่มีไป อยู่ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยไงสเปรย์ไม่ได้ด้วย อย่างนี้ไม่ดีฮะหลบหลังต้นไม้พวก ทุกคนหลบหลังต้นไม้เฮ้ยตรงนี้เห็นแล้วสไนแน่เลย เดี๋ยวเพื่อนยิงให้ฮะโอ้โห เพื่อนยิงหรือเรายิงวะ ไม่ได้ยิงนะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ย โอ้โหเนี่ยฮะ มือใหม่ เดี๋ยวพวกเราอะยังไม่ชินนะหูฟังต้องดีๆนะทุกคน เมื่อกี้แบบตาลายนะในป่าเดินมันอะไรวะ ยังเหลืออยู่อีกนะเกือบตายแล้วนี่เขาก็มองไม่เห็นเราเหมือนกันนะ ฟาร์มครับเวลานี้ เกือบไม่รอดแล้ว เนี่ย <laughs> โชคดีครับเราดวงดีฮะโชคดีจริงๆอะไรครับเก็บ dog tag ฮะ ตัวนี้เกาะเหมือนเราเลย ยา ลูกซอง
Understood.
คนชอบเล่นลูกซองกันนะน่าจะมาทำ quest กันนะครับ เพื่อนเจอศัตรูอีกแล้วเอาอีกแล้ว แมวดีกว่าฮะเราไปทำภารกิจของเราดีกว่าเพื่อนเราขอโทษด้วย เราต้องไปทำภารกิจเนี่ย วิธีรวยของ ลุงก็ทำอย่างเงี้ย บุกแค่ที่เดียวนะ ฟาร์มแล้วก็ออกแบบมีชีวิตด้วยนะ เก็บเงินไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆแรกอย่าใจร้อนนะอย่าเพิ่งไปรีบซื้อปืนแพงๆครับ ได้เงินมา400,000ใช้สัก100,000ซื้อกระสุนพอฮะ ซื้อยา มันต้องค่อยๆฟาร์มเก็บเงินแบบ เดี๋ยวพอเรามีเงินแล้วเราก็สามารถไปซื้อปืนแต่งปืนดีๆได้นะ หรือมีปืนเริ่มมีเงินนิดหน่อยก็แต่งปืนแบบเซ็ตกลางๆลงไปเล่น ก็สู้เขาได้แล้วครับ ให้เราไม่ตายอะครับแค่นั้นก็พอ นะฮะค่อยๆดูฮะผมว่า ไม่ได้เข้าไปเลย เมื่อกี้เขียนแบกอะ ไม่รู้จะทำบัตรนะตกใจ ไม่รู้มันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะเก็บไว้ในกระเป๋า ฟังเสียง หูดีหูดี นะครับ เราไปดูกัน ค่อยๆย่องเข้าไป เพราะเรามาช้านะแต่คิดว่า อาจจะมีคนมาแล้วก็ได้นะหรืออาจจะยังนะ ไม่มีบอทด้วยแต่ว่ามีบอทยืนตรงนี้นะน่าจะยังไม่มีคนมานะ มันจะมีคนเกิด ตรงที่เราเจอนั่นแหละครับ เช็คเฮ้ย บอทโถเลย คือตกใจฮะ นะ ถ้ามีพกระเบิดมาได้ก็ดีฮะ มีบอท อย่าไปยืนเด่นๆให้เขายิง นะครับ เปิดเต็มเลยบอทเต็มมีบอทปะเนี่ย ไม่น่าใช่ มีบอทตรงนี้3ตัวนะ ยังไม่โดนเลยเว้ย ใช้อะไรเนี่ยห้อยพระอะไรเนี่ยไอ้บอทพวกนี้ หรือว่าเขามีคำผิวเฮ้ย คนอยู่ในห้องเหรอ เสียงข้างบนเสียงข้างบน ขีดมันบักบักนะฮะมันชอบขึ้นหลอกนะ มีฟาร์มดีว่ะ มีใครมาไหม เช็คก่อนนะฮะเผื่อมีคนย่องอยู่นะ จะเข้าจะออกเช็คหมดครับ มาละบอท โอน บอทเวเลยมากวนฉันทำไมแก ฟาร์ม อยู่ไหนเฮ้ยสร้อยคอ สร้อยคอ เอาไปผูกคอเดี๋ยวอันเนี้ย เก็บครับไม่เป็นไร หลักหมื่นอยู่ ฟาร์มไม่มีเวลาฟาร์มมาเสียวคนมาแล้วบอทมัน เยอะอะครับ กลัวคนเนียนๆมาเป็นบอทเหมือนกันนะ กลัวตัวแฝงด้วยฮะ เฮ้ยตัวแฝงวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ใครวะเอามาดิ มันคือใครวะโอ้บอทเลย นะไปครับ ออกดีกว่า ระวังฮะเผื่อมีคนมาทางนี้เหมือนกับที่เรามานะ กินยาเดี๋ยววิ่งยาวเลย นะครับตรงนี้ลองสไนฮะอย่างที่เคยบอก เช็คก่อนให้ดีบางทีเช็คดีแล้วเดินออกไปโดนสไนก็มีนะ ตรงนี้นี่ระวังครับ10 นาทีแรก ต้องระวัง เจอได้ ฟาร์มหน่อยอีกหน่อยดีกว่า ไหนๆก็จะออกแล้ว มันไม่มีสไนอยู่แถวนี้หรอกนะ ครับฟาร์มครับ ตรงนี้ชอบมีของดีนะ บางทีก็มีกุญแจ แล้วก็หมวก 4ด้วย แต่ถ้าไม่มีก็ แย่เลยฮะ ลำโพง โอเค ได้อยู่ มีราคาอยู่นะครับ5 เกม รอดมาได้5 เกม เดี๋ยวเราไปสรุปเงินใน คลิปหน้านะ แล้วเราจะเล่นดอกที่6 7 8 9 10นะทีละ5 ดอก แล้วก็ขายของแล้วรอ เก็บเงินทีเดียว โหทำคลิปยากมากเลยนะต้องรอแบบขายของด้วย ห้ามฟาร์มตัวแฝง ปล่อยเข้าไปฮะ จังหวะนี้ ก็เหมือนกับเรานะเวลาเราเล่นตัวแฝงเราก็คงไม่อยากโดนยิงนะ ดีว่าถ้าเกิดเราไปล่าแล้วเราตายนี่แย่เลยนะครับ กลับครับค่อยๆดูดีๆออก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้จะยาวไปหน่อยถ้ายังไงก็ชอบกดไลค์กดติดตามกำลังใจนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารวบเงินรวมเงิน ให้ดูนะฮะแล้วก็ไปเก็บไปเปิดดอกที่6 ถึง 10กัน แล้วจะดูว่า เป็นยังไงนะฮะของ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย